วันนี้นะครับจะมาลองใส่ยาง หนึ่งจุดสี่ นะครับขอบ สิบเจ็ด นะครับสำหรับไซส์นี้ หนึ่งจุดสี่ ขอบ สิบเจ็ด นะครับนี่คือตัวริมซี่ลวดนะครับก็จะมาใส่ร่วมกับยาง เจ็ดสิบ เก้าสิบ นะครับ เจ็ดสิบ เก้าสิบ รหัสตัวนี้คือ เอ็น ดี สามศูนย์สี่ นะฮะใช้ยางลาย เอ็น ดี สามศูนย์สี่ นะครับ ไซส์ เจ็ดสิบ ทับเก้าสิบ นะครับ ก็จะใช้ Air Lock นะครับตัว หนึ่งจุดสี่ คูณ สิบเจ็ด เช่นกันนะครับ เดี๋ยวจะเริ่มสาธิตวิธีการใส่นะครับวิธีการใช้งาน เริ่ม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 ได้เลยครับ นี้ เริ่มแรกนะฮะแกะกล่องแล้วก็เช็คขนาดนะฮะว่า ตรงตามไซส์ที่เราต้องการหรือไม่นะฮะตรงนี้คือ หนึ่งจุดสี่ คูณ สิบเจ็ด นะ Air Lock นะครับจาก ND Rubber ครับผม ขั้นแรกนะฮะก็ก็ตามวิธีที่เคยบรรยายไปแล้วนะ ก็ ถอดน็อตนะฮะใส่ ใส่แหวนนะครับใส่แหวนรองนะฮะ ถ้าเพื่อความที่จะใส่ได้สะดวกและก็ได้ง่ายยิ่งขึ้นป้องกันการขึ้นขอบนะฮะ ป้องกันการขึ้นของตัวริมนะ ตัวขอบเนี่ย เพราะบางท่านอาจจะ สังเกตได้ว่าหรือบ่นว่าที่ขอบมันขึ้นมาสูงเกินไปนะครับก็จะไม่ต้องใช้น็อตนะครับใส่แค่แหวนอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ใส่ลงเข้าไปใน ล้อตามปกตินะครับด้านในใส่แค่นี้นะฮะแล้วก็ส่วนตัวด้านนอกนะฮะก็จะขันด้วย ตัวน็อตนะฮะ ครับ ครับ หลังจากนั้นนะครับก็ทำการ ใส่ Air Lock เข้าไป ให้อยู่กึ่งกลางของ วงล้อซี่ลวดนะครับให้อยู่ตรงกลางริมมัน นะครับ เทคนิคก็คือดันวงล้อไปด้านหน้านะครับแล้วก็ดึง Air Lock มาหาตัวเรานะครับจับล้อให้นิ่ง นะครับ แล้วพอใส่เข้าครบรอบ ก็จะทำการจัดนะครับ ให้ Air Lock อยู่ตรงกึ่งกลาง นะครับ อย่างสม่ำเสมอทั่วทั้งล้อ เมื่อจัดเสร็จแล้วนะครับดูเช็คความเรียบร้อยเสร็จแล้ว ต่อไปเป็นการเตรียมยางนอกนะฮะก็คือไซส์ที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้นะครับ เจ็ดสิบทับเก้าสิบ เก้าสิบเจ็ด นะครับ นี่ นะฮะ sample วันนี้ตัวอย่างวันนี้ก็เป็นยางของ ND Rubber นะฮะส่วนลายนี้ก็คือจะเป็น เอ็น ดี สามศูนย์สี่ นะครับ นะอย่าลืมนะเน้นย้ำตรงนี้คือการถ่างยางให้กว้าง ก็คือออกแรงเยอะๆนะฮะก็คือ ไม่ต้องกลัวยางเสียรูปทรงนะครับทำยังไงก็ได้ให้ยางมันกว้างที่สุดเท่าที่จะกว้างได้นะครับ เพื่อป้องกันปัญหาการเติมลมแล้วไม่เข้าลมออกที่แก้มยางนะฮะ เราจะใช้วิธีการกาง ทางให้กว้างที่สุดนะครับเพราะถ้าสังเกตเห็นได้ได้อย่างได้ชัดนะฮะ สำหรับยาง tubeless เนี่ย ระยะของ วงล้อวงลวดเนี่ยตรงนี้เนี่ยเขาจะค่อนข้างจะกว้างนะครับ ส่วนตัวยางธรรมดาก็จะค่อนข้างจะบีบนะครับตรงนี้มันจะเป็นปัญหาในการ เติมลมนะฮะมันจะเข้ายากถ้าเราไม่กางล้อออกนะฮะเราเลยต้องทำการทางให้ทั่ววงนะฮะให้ทั่วรอบ หลังจากกางจน เห็นมีความห่างระยะหนึ่งแล้วนะฮะที่ค่อนข้างจะ สังเกตเห็นได้ชัดว่า เยอะนะฮะ นะครับก็ดูจากนี้ก็น่าจะประมาณสัก สี่ถึงห้า เซนนะครับระยะห่าง หลังจากนั้นก็ได้นำมา ใส่ในวงล้อ ที่เราใส่ Air Lock ไว้เรียบร้อยแล้วตามปกตินะครับ สำหรับไซส์ เจ็ดสิบทับเก้าสิบ ก็จะเป็นไซส์ที่ใกล้เคียงกับไซส์ สองห้าศูนย์ นะครับ ถ้าเป็นเทียบเท่านะฮะก็จะ เท่ากับไซส์ สองห้าศูนย์ ส่วนกรอบส่วนตัวขอบก็เช่นเดียวกันนะครับขอบ สิบเจ็ด ก็เท่ากัน ครับ หลังจากใส่ยางเรียบร้อยนะฮะก็ทำการตรวจเช็ค บริเวณขอบนะฮะว่า Air Lock อยู่ในตำแหน่งที่ที่เดิมหรือเปล่าที่เราเซตให้อยู่ตั้งแต่ทีแรกนะฮะหรือว่าเกิดรอยพับรอยพับหรือเปล่านะครับ เราเช็คอยู่แล้ว Air Lock ยังอยู่ที่เดิมนะฮะอันนี้ตรงตามจุดที่เราต้องการนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะฮะ ก็จะทำการเติมลมนะครับ นะครับเติมลม ในที่นี้ฮะเดี๋ยวจะผมจะใช้ปั๊มเล็กนะครับ ปั๊มเล็กสองแรงปกตินะฮะ ตามที่ร้านช่างโดยทั่วไปเขาใช้กันอยู่นะฮะใช้ปั๊มตัวนี้ นะครับ เติมลมโดยการใช้หัวปืนยิงเข้าไป ท่านจะเห็นได้ว่า ลมเข้าไปแล้วก็จะขึ้นอย่างง่ายดายนะครับ นี่พอเรายิง เรายิงเข้าไปแล้วนะฮะก็จะ ใช้นิ้วอุดไว้นะฮะแล้วก็ใช้สอน ใช้สอนวาล์วขันเข้าไปให้แน่นนะครับ กรณีที่มีลมออกบ้างเล็กน้อย ตอนที่เราปล่อยนิ้วนะฮะก็ไม่เป็นไรนะฮะ หลังจากยางที่ได้ขึ้นขอบมาแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นไว้แล้วก็ไม่ก็ก็จะไม่มีปัญหาเรื่องการเติมเติมลมอีกนะครับ หลังจากนั้นก็เปลี่ยนหัวเป็นตัวปกตินะครับพอยางขึ้นขอบแล้ว ครับ ก็ทำการเติม ปกติ นะครับ โอเค ครับและจะท่านจะเห็นได้ว่ายาง การเติมลม เสร็จสิ้นนะครับการประกอบยางล้อโดยใช้ Air Lock เสร็จสิ้น ครับผม ขอบคุณครับ